คลิปนี้ test Rebirth นะฮะ โอ้ ต้องส่งแรงมากกว่ามีไม้เด้งน้อยกว่า เยอะเลย
เฟกมาชัดเจน
เฮ้ยเดี๋ยวเบาเลยนะ
เฟกมาชัดเจน
โอ้โหกระแทกนะไม่ต้องสืบเลย โอ้หนักมาก เมื่อกี้ประคองมาลูกไม่แกว่งนี่ พี่ต้องฉุดขึ้นทุกลูก ส่วนเมื่อกี้จริงลูกไหนไม่ฉุดก็คือหล่นเลย
ไม่อยู่ก็ต้องเน้น
ลองเอามือแปะหัวเม็ดดู เหนียวอ่ะ
มีอยู่
เหนียวใช่เพราะว่า รุ่นนี้ในห่อมันจะมีฟิล์มแปะหัวเม็ดมาให้ด้วย
อ๋อมันก็เลยเหนียว
ใช่
ใช่ใช่ใช่
หัวเหนียวเพราะว่ามันเหนียวหน่อย แล้วเวลากระแทกกลางๆมันก็ยังเกาะลูกอยู่นิดนึง
ใช่มันไม่ร่วงเลย น่าสนใจ
ไม่เกี่ยว อ๋อ โอ้โห กระแทกไม่ต้องสืบหนักแน่ๆ คือถ้าเปิดด้วยการยกก็ออกมาเป็นแฟลตๆลอยๆแต่ถ้าเปิดด้วยการกระแทกหนัก ถ้ากระแทกหนักออกไปทางหนัก
แต่ผมเจ้านี้มัน ใส่อะไรนะไม่ต้องปวดเท่าไหร่
ไม้
อาจจะเป็นเพราะไม้
ไม้ด้วย อ่ะบล็อก โอ้โห มั่วไป